Hi everyone, welcome to Learn English with Teacher Um. Today, teacher want to teach you about the English vocabulary for grade two ประถมศึกษา two สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ คำศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว Let's start together. เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ One chicken chicken ลูกไก่ Two children children เด็กๆ Three chili chili พริก Four chips chips มันฝรั่งทอดแผ่นบางๆ Five circle circle วงกลม Six clap clap ตบมือ Seven clean clean สะอาดนะคะ Eight clock clock แปลว่านาฬิกาแขวนหรือนาฬิกาที่ตั้งบนตั้งบนโต๊ะได้นะคะลูกแต่ไม่ใช่นาฬิกาข้อมือนะคะ นาฬิกาข้อมือเราจะเรียกว่า watch watch นะคะลูก Nine cook cook คนทำอาหารนั่นเอง
สำหรับเพลงประจำคำศัพท์ของชุดนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า Old MacDonald นะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆก็รู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดีนะคะลูก เดี๋ยวเรามา Let's sing together ร้องเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Old MacDonald has a farm, E I E I O. And on his farm he has some chicks, E I E I O. When a chick chick here, when a chick chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick chick. Old MacDonald has a farm, E I E I O. นอกจาก chick นะคะ เพลงนี้สามารถเปลี่ยนไปเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเสียงสัตว์ชนิดอื่นๆได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Thank you for your attention. See you later.